สวัสดีแซมสไตล์แม่ป้าบังพ่อโอนสุผู้สุคนครับ มาพบมาพ้อกับช่องอิแตะพาซิ่งครับนี่ เมบเอดเลดครับ สำหรับข้าว 105 เนาะ รอบปิดไหนรอบสุดท้ายของการเก็บเกี่ยวข้าว 105 แล้ว จะได้ล้างรถจอดละ เพิ่นว่าเพิ่นจะบ่สู้แล้วครับ จะถอย ผลสุดท้ายก็ต้องมาเก็บครับนี่ คือข้าวมันปูเป็นสาด ลูกข้าวขึ้นหมดแล้วเนาะ คือมันเกี่ยวเอานำบ่ทันเนาะ ข้าวก็ไม่ต้องตากหรอกครับ มันแห้งกรอบหมดแล้ว เกี่ยวเสร็จเอาขึ้นเล้าไว้เลย โอ้ หมดพลังแล้วครับ รถเกี่ยวก็อยากจอดแล้ว เอาไว้พ้อกันนาปังกับปีหน้าครับ เบิ่งที่เราครับ ข้าวมันปูเป็นผืนหญ้าผืนอันนั้นไปเรียบร้อยครับนะ มันปูไปกับขี้ตมขี้ดินไปเรียบร้อย มันเป็นนาลึกนำเนาะ เป็นนาลึก มันมีน้ำ ทีนี้ข้าวมันล้มปูไปก็ลูกข้าวก็ขึ้นมา อ๋อ ลูกพี่ใหญ่ศุภกรก็ไม่รู้จะดันไปทิศทางไหน อ่ะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับ
เดี๋ยวอยู่นี่ก็ 3 มื้อแล้ว
เอารถขยับทีละ ให้เขามาเท
เอาที่ไหนมันบ่หนักรถ
เปิดสองหน้าได้อุ้มหนึ่ง หน้า 7 ไร่บ่
ของกลางหน้า 7 ไร่
เนี่ยเบิ่งเป็น 10 พุ้นเลยเว้ยโน
โอ้ย ปกติ
จานมีว่า 7 ไร่
บ่ได้ว่า 7 ไร่ รถที่ร้านน่ะ ลากวัดเนี่ย
ถามเขาว่ามันมีของเราจักไร่ เราก็ 7 ไร่
มาแล้วครับ
น่าจะฮอด 8 นี่แหละ
ดันเข้าล้มเนาะ
เขาบ่ฮัก ฮักษาฮักหยังเลย อาจจะเป็น 8 ว่า
ย่างเพื่อจะได้แต่ละก้าวครับนี่ เขามันล้มปูไปเลยเนาะ ไม่ได้ดังใจที่คิด รถใหญ่ก็จริงอยู่ แต่คูโบต้าก็ฮ้องไห้ มากำนันแพรวมา
เอานะ ตอนนี้กูก็ตามมองไห้อากเลย
<laughs>
แต่มันสดๆ นี่นะ เอา
หมอนี่มันแห้ง แห้งเหนียวเนาะ มันบ่แม่นว่าแห้งกรอบเนาะ มันแห้งเหนียวเลยนี่
ดินมันสูงเนาะ
เออ แห้งเหนียวไปดึง
เอาไปแช็กบ่
เออ มา เก็บมาเรื่อยๆ เปิดได้สามหน้าครับ ข้าวจะเต็มอุ่มเลย นาบิ่งใหญ่ๆ ครับ บิ่งเดียว สุดลูกหูลูกตาเลยครับนี่ เปิดสามหน้าเต็มอุ่ม โอ้ ลูกพี่ใหญ่เสื้อสีส้มรอรับข้าวครับ ถ่ายข้าวก่อน โอ้ สามหน้าเต็มอุ่มเลยครับเนี่ย ปล่อยข้าวไม่ถึง 3 นาที ปล่อยแล้ว ไหลโจกโจก ไงเป็นไงครับ เอ้ย ปล่อยเข้าบัดนี้ลมพัดมาหาคนขับบัดนี้ คันเป็นคัน บ่ต้องตากดอกครับนี่ เอาขึ้นเล้าได้เลย จอดท้ายโกยขึ้นเล้าเลย <laughs> ขึ้นไปทางเทิงติเล่า โอ้ย เป็นนางไงมันไงใส่คันตาก็บ่ฮู้เนาะ โอ้ย <laughs> เออ นอนัดดัมซิ่ง <laughs> ข้าวอุ้มหนึ่ง สามหน้า เต็มอุ้มเลย เอ้ย ไงใส่เจ้าของเองคันค่ายอะ อ่ะ อุ้มหนึ่ง 2 นาทีกว่าครับ ปล่อยข้าว อ่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ